ลางร้ายคนจนเพิ่มไม่ใช่เพราะโควิดแต่เป็นเพราะความจิตตกของใคร อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่ออกมายืนยันว่าผลจากความจิตตก ของจุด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 ก็ทำให้ประเทศอยู่ในสภาวะที่เริ่มจะย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆแต่ข่าวรายวันของเขาก็คือพยายามสร้างภาพว่าเศรษฐกิจของไทยกำลังค่อยๆฟื้นตัวแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ในเวลานี้คนในประเทศมีแต่แบ่งออกเป็นแค่2กลุ่มคือคนที่ได้รับผลกระทบไม่มากกับคนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆแต่ว่าแน่นอนว่าคนดูแลประเทศไม่ค่อยสนใจพยายามไม่ค่อยสนใจ ครับก็จะมีอยู่2กลุ่มที่กำลังสู้กันอยู่ก็คือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ พยายามเรียกร้องกับกลุ่มที่นอนทับตะปู ก็คือตัวเองก็ได้รับผลกระทบแหละแต่ทำใจได้แล้วแล้วก็แน่นอนว่ากลัวมันจะแย่ลงไปกว่าเดิมก็เลยพยายามมากีดกันบทความเดี๋ยวจะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับนี่แหละเดี๋ยวต่อไปก็จะมีหลายหน่วยงานที่ออกมาแสดงความเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจมากขึ้นเรื่อยๆก็คือปีนี้เผาหลอกนะเพราะยังอั้นกันได้อยู่แต่ปีหน้าเผาจริงแน่นอน อันนี้เรามี2ข่าวนะครับขอมาเริ่มต้นที่อันนี้ก่อนอันนี้เป็นชื่อของโรงหนังชื่อดังมากๆนะครับที่มีสาขาไปทั่วประเทศเลยมีสาขา2สาขาเนี้ยรัชโยธินรังสิตเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นสาขาที่ใหญ่มากๆของบริษัทนี้นะ อ่วมพิษโควิดขอเว้นลดค่าเช่าค่าบริการคือโรงหนังเนี่ยโดนไปเต็มๆเลยนะเพราะว่าคือมาตรการที่มันไม่ได้เรื่องของคนดูแลประเทศแหละที่บอกว่าอะไรก็ต้องนั่งที่เว้นที่ใช่ไหมซึ่งธุรกิจอื่นๆโอเคเขาได้รับการยกเลิกมันไม่ make sense อะตอนก่อนที่จะมาถึงเนี่ยยังเดินจับมือกันกระหนุงกระหนิงพอเข้ามาในร้านปุ๊บหมายถึงว่าช่วงก่อนหน้านี้นะหลายเดือนก่อนที่ว่ามานั่งแยกกันโต๊ะละ1คนหรือว่าต้องมีฉากกั้นสมมุติว่ากินบุฟเฟ่จะไปตักอาหารก็ไม่ได้ต้องให้พนักงานตักให้อะไรเงี้ยคือมันเป็นมาตรการแบบที่คนที่นั่งอยู่บนหอคอยเขาคิดนะใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือกฎระเบียบนั้นก็ผ่อนคลายลงไปเยอะแต่ว่าโรงหนังยังโดนอยู่เข้าไปปุ๊บก็ต้องนั่งที่เว้นที่ทำให้เขาไม่คุ้มแล้วก็เขาต้องทำระบบระบายอากาศอะไรมาอีกเพราะว่าคนนั่งอยู่เป็นชั่วโมงใช่ไหมก็จิตตกโควิดอีก แล้วพอมีโควิดมาแบบเนี้ยแน่นอนพวกสถานบันเทิงเนี่ยโดนไปเต็มๆเป็นกลุ่มที่ฟื้นตัวช้าที่สุด ซึ่งก็รวมถึงธุรกิจท่องเที่ยวด้วยเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นบันเทิงเหมือนกันใช่ไหม แล้วก็ยังไม่ได้รับการเหลียวแลมากเท่าที่ควรนี่ไงโรงหนังชื่อดังเลยอ่วมพิษโควิดขาดรายได้หนักของดเว้นค่าเช่าค่าบริการบริษัทโรงหนังเนี่ยได้ขอทำหนังสืองดเว้นและลดอัตราค่าเช่าค่าบริการและค่าไอเย็นกับทางเจ้าหนี้นั่นแหละเนื่องจากรัฐบาลได้ประกาศมาตรการป้องกันลดโอกาสแพร่ระบาดโควิดโดยปิดสถานที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงสูงซึ่งรวมถึงโรงหนัง โบว์ลิ่งและก็คาราโอเกะให้ปิดมาตั้งแต่ 18 มีนาจนถึง 31 พฤษภาทำให้บริษัทไม่สามารถประกอบธุรกิจได้และไม่มีรายได้จากการประกอบกิจการในช่วงระยะเวลาดังกล่าวคือต้องบอกว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย ถ้าเกิดเขาล็อกดาวน์เหมือนที่ไทยเคยทำเนี่ยนะเขาชดเชยรายได้ให้คือเขาไม่ได้มาแจกเงินมั่วแบบนี้ใช่ไหมตอนนี้คือสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่มีโควิดคือเขาแจกเงินมั่วแจกให้ประชาชนโดยตรงซึ่งมันไม่ถูกมันควรจะแจกให้กับ คนทำธุรกิจเพื่อที่ให้เขาเนี่ยแต่ต้องมีข้อแม้ว่าเขาจะต้องไม่ไล่พนักงานออก อย่างมากก็อาจจะลดเงินเดือนพนักงานไปแต่ว่าห้ามไล่พนักงานออกทีนี้พวกธุรกิจก็ถูกชดเชยรายได้ให้แล้วปุ๊บอาจจะชดเชยสัก50หรือ 70% เขาก็พยายามอั้นไว้ไม่ไล่พนักงานออกก็โอเคแล้วไงคือแจกมั่วแล้วให้เงินแค่นิดเดียวเนี่ยนะมันก็บางคนเงินเดือน 20,000 เนี่ยได้ชดเชยแค่ 5,000 เนี่ยมันไม่พอยาไส้เลยด้วยซ้ำสู้ให้เขายังได้เงินเดือนแบบอาจจะลดจาก 20,000 เหลือ 12,000 ก็ยังโอเคยังได้มากกว่า 5,000 สิ แม้ว่าภายหลังภาครัฐได้อนุญาตให้เปิดดำเนินการแล้ว ก็ได้กำหนดมาตรการป้องกันอีกโดยให้บริการลูกค้าได้ไม่เกิน 25% ของที่นั่งโอ้โหเอาสมองตรงไหนคิดแล้วก็ต้องมีการเลื่อนกำหนดการฉายภาพยนตร์ต่างๆออกไปอย่างไม่มีเวลากำหนดทำให้บริษัทรายได้ลดลงอย่างมากครับสรุปว่าโรงหนังเขาก็กระเทือนมากแม้บริษัทจะพยายามบริหารค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาทำให้สุดท้ายก็ต้องเนี่ยแหละขอยกเว้นค่าเช่าโรงหนังส่วนใหญ่ก็อยู่ในห้างใช่ไหมก็ต้องขอร้องกับทางเจ้าหนี้ ก็จบจากโรงหนังไปแล้วก็คือมาถึงเรื่องคนจนนะครับ ก็คือเป็นข่าวที่เราพยายามเอามาแทรกเพราะว่าเนื้อหามันอาจจะไม่มากพอนะแต่มาประกอบกับข่าวนี้ได้พอดีทางหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องธุรกิจเนี่ยนะคือเป็นการหน่วยงานประเมินเรื่องธุรกิจของประเทศเนี่ยได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงเรื่องของคนจนเพราะว่าไวรัสอย่างโควิดส่งผลกระทบกันทั่วหน้าไม่ใช่แค่ทำให้คนตกงานกันเป็นแพเท่านั้นคือเราพยายามปิดข่าวคนตกงานพยายามสร้างภาพว่าประเทศไทยนี้ปลอดภัยมากแต่ว่าวงเล็บกินแกลบ นี่ไงตามภาพนี้เลยคนจนเพิ่มไม่ใช่เรื่องเล่นคนจนเพิ่มไม่ใช่เรื่องเล่น ไวรัสโควิดส่งผลให้ประชาชนคนไทยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกด้วยถึง 33% สวนทางกับรายได้ที่ลดลง 54% เมื่อรายได้ลดลงค่าใช้จ่ายเพิ่มก็ไม่ต้องแปลกใจกันเลยว่าภาระหนี้สินต่างๆมีเพิ่มมากขึ้นไปด้วยโดยปริยาย จากที่ออฟดูมานะครับตอนนี้กระทบกันหมดกระทบมากกระทบน้อยเท่านั้นเองธุรกิจท่องเที่ยวหรือบันเทิงกระทบหนักที่สุดหมายถึงว่าที่ต้องมีคนมาใช้บริการนะ ธุรกิจอื่นๆก็กระทบรายได้ลดลงเงินเดือนลดลงแต่ว่ากลุ่มคนที่แค่รายได้ลดลงบางคนเขาอาจจะยินดีนอนทับตะปูยอมรายได้น้อยไปเรื่อยๆก็ช่างเขาธุรกิจที่ตอนนี้ยังไม่กระทบกระเทือนก็มีแค่ธุรกิจออนไลน์เท่านั้นเองนอกนั้นกระเทือนกันหมด หนี้สินที่เพิ่มขึ้นก็มีทั้งหนี้ในระบบประเภทกู้ยืมจากแบงก์แล้วก็ non-bank นี่ไม่ใช่หนี้นอกระบบเป็นที่สถาบันการเงินที่ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าธนาคารเท่านั้นเอง ซึ่งหนี้ในระบบก็เพิ่มขึ้นมีสัดส่วนอยู่ที่ 14% ในขณะที่หนี้สินกู้ยืมมาจากนอกระบบยอมเสียดอกแพงคือแพงกว่า 28% ต่อปี แถมเสี่ยงสูงถ้าไม่มีเงินใช้หนี้ก็มีสัดส่วน 9% โควิดยังทำให้คนที่มีฐานะยากจนอยู่แล้วยิ่งจนลงไปอีกโดยเฉพาะบรรดาคนจนเมืองที่พบว่า 60% มีรายได้ลดลงเกือบทั้งหมดและอีก 30% มีรายได้ลดลงครึ่งหนึ่งโอ้ ถามว่าที่ไปพยายามให้เขาเที่ยวอะเราเที่ยวด้วยกันอะแล้วใครจะไปคนจน 60% มีรายได้ลดลงเกือบทั้งหมดคือหายไปเกือบหมดหรือเปล่าแล้วก็ที่รายได้ลดลงครึ่งหนึ่งคืออีก 30% สถานการณ์เช่นนี้ทำให้คนจนเมือง คนจนที่อยู่ในเมืองต้องหันหน้าพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐบาลและเอกชนที่ช่วยกันแจกอาหารของอุปโภคบริโภคอย่างที่ได้เห็นตามสื่อทุกประเภทอยู่แล้ว แล้วก็คนจนเหล่านี้คือคนจนที่อยู่ในเมืองนะฉะนั้นบางคนก็เลือกที่จะกลับต่างจังหวัดกลับบ้านเกิดกลับบ้านนอกอย่างน้อยก็ไม่มีเงินหรือมีเงินน้อยแต่ก็ยังมีกิน บรรดาคนจนที่อยู่ในเมืองต่างต้องขนสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากหรือน้อยก็แล้วแต่เนี่ยไปจำนำเพื่อแลกเป็นเงินมาประทังชีวิตและครอบครัว นอกเหนือไปจากการกู้หนี้ยืมสินบางคนก็อาจต้องใช้วิธีไปกู้เงินมาเพิ่มอีกยอมเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเพื่อต่อชีวิตไปเรื่อยๆ นี่คือผลจากการที่เราจิตตกโควิด ปิดประเทศไม่ยอมรับคนต่างชาติ ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกันไม่ยอมรับคนต่างชาติเกี่ยวสิ คือคนต่างชาติไม่ได้มีแต่นักท่องเที่ยวคนต่างชาติก็คือมีคู่ค้าด้วยมีนักธุรกิจนักลงทุนจากต่างประเทศด้วยคู่ค้าก็คือ บริษัทต่างๆหลายบริษัทเขาก็มีการค้าขายกับต่างประเทศคือมันกระทบกันเป็นลูกโซ่ในเมื่อเขาขายกับต่างประเทศลำบากขึ้นคือจะตกลงคุยอะไรกันก็คนฝั่งนั้นจะเข้ามาไทยก็กักตัว14วันนะ เขาก็บอกว่ามันไม่คุ้มอ่ะไม่มาดีกว่าก็ขายไม่ได้ใช่ไหมนักลงทุนจะเข้ามาลงทุนกิจการก็เข้ามาลำบากเขาบอกว่ายุ่งยากนักไม่มาดีกว่าไปลงทุนประเทศเพื่อนบ้านดีกว่าอะไรอย่างนี้นักท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้เราถึง 18% ของรายได้ทั้งหมด ก็ไม่ยอมให้เขาเข้าอีก เราบอกว่าคนส่วนใหญ่พยายามนอนทับตะปูใช่ไหมดูเหมือนว่าทางคนจัดการประเทศก็จะยอมนอนทับตะปูด้วยเหมือนกัน ก็ตรงนี้มีประมาณ 1.14 ล้านครัวเรือนที่เป็นครัวเรือนยากจนต้องมีมาตรการเข้าไปรองรับอย่างเร่งด่วนอย่าลืมว่าผลกระทบโควิด -19 นั้นร้ายแรงทำให้เศรษฐกิจไทยที่ย่ำแย่อยู่แล้วใช่ก่อนโควิดเนี่ยมันแย่อยู่แล้วนะ เขาก็ยังงงว่ามีโควิดมากระทืบซ้ำเนี่ยมันยิ่งแย่หนักไปกว่าเดิมอีกแต่ว่าทำไมเขาจึงยังคงพยายามปิดกั้นได้อยู่เขาพยายามซ่อนตัวเลขอะไรไว้หรือเปล่าแต่อย่างที่บอกนะว่าปีหน้าเผาจริงแน่ ฉะนั้นธุรกิจต่างๆยังอั้นกันได้เพราะยังมีเงินเก็บอยู่แต่ปีหน้าเงินเก็บหมดแล้วทำยังไง เรื่องนี้คงจำกันได้ไม่ลืมเศรษฐกิจไทยก่อนโควิดก็แย่อยู่แล้วถ้าหากทั้ง 1.14 ล้านครัวเรือนไม่ได้รับความสนใจที่ดีพอก็คงออกมา ไม่ใช่ก็คงทำให้ปัญหาความยากจนลุกลามมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาคนคนนั้นต้องการผลักดันให้คนไทยพ้นจากความยากจนภายใน 20 ปีอันนี้คือเป็นคำหอมหวานที่เคยพูดไว้ตั้งนานแล้ว ก็เลยกลายเป็นที่มาของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีซึ่งเป็นได้แค่ราคาคุย อันนี้พูดเองจนถึงเวลานี้ยุทธศาสตร์ต่างๆที่ทำไว้ ก็ต้องได้แค่ราคาคุยต้องเปลี่ยนแปลงใหม่เพราะว่าปัจจัยจากโควิดเข้ามาทำให้ทุกอย่างรวน เพราะว่าต่อให้โควิดไม่ได้เข้ามาเนี่ยเขาก็ทำไม่สำเร็จอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นระบบโบราณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรายได้เรื่องของความเป็นอยู่ของคนไทยที่สำคัญทำให้คนไทยตกงานนับล้านล้านคนด้วยเหตุปัจจัยเหล่านี้ทำให้ความเสี่ยงจากครัวเรือนที่ยากจนอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้ยากจนเพิ่มขึ้นไปกว่าเดิมอีก แต่ณเวลานี้นาทีนี้อย่างที่คุณทุกคนเห็นว่าความเดือดร้อนจากโควิดนั้นเป็นยังไงอ่ะลองคิดดูนะหนังสือพิมพ์เนี่ยก่อนหน้านี้เขาลงแต่ข่าวว่าโควิดประเทศนั้นประเทศนี้ติดเชื้อพุ่งยังไงใช่ไหมตอนนี้เริ่มมีเยอะขึ้นเนี่ยเราก็เลยแบบโอ้โหมีข่าวมาพูดซะจนแบบว่าแทบจะทุกวันเลยอะแสดงว่ามันเริ่มแล้วไงอาการมันเริ่มออกแล้วไงหนังสือพิมพ์เขาก็ต้องเริ่มลงข่าวบ้างแล้วใช่ไหมเปลี่ยนจากที่เอาแต่ตัวเลขคนติดเชื้อเนี่ยมาลงข่าวเรื่องเศรษฐกิจว่ามันแย่ลงยังไงบ้างแล้วเนี่ยต่อให้รัฐบาลพยายามสร้างภาพยังไงเนี่ยนะโครงการโปรเจกต์โอ้ยตอนนี้อะไรครึ่งๆได้รับความนิยมสารพัดเนี่ยนะแต่มันแค่แบบเศษๆน่ะคือเป็นสิ่งที่เขาสร้างภาพอ่ะ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่ต้องอาศัยรายได้จากนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติขณะที่รายงานที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวมีไม่ต่ำกว่า2ล้านคนจริงๆจากข่าวอื่นเขาบอกว่ามาประมาณ4ล้านคนเลยนะ ถ้า4ล้านคนนี้ไม่มีงานจะทำ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็เรียกได้ว่าวิกฤตเนี่ยถ้าเกิดใครยังพอจำได้ต้มยำกุ้งเมื่อปี2540อันนั้นกระเทือนไปทั่วโลกเขาบอกว่าวิกฤตโควิดเนี่ยร้ายแรงกว่าต้มยำกุ้งซะอีก แล้วที่บอกว่าโควิดทำให้มีคนยากจนลงเนี่ย 1.14 ล้านครัวเรือนคือคำว่าครัวเรือนหน่วยเป็นครัวเรือนคือครัวเรือนหนึ่งก็ไม่ได้มีแค่1คนใช่ไหมบางครัวเรือนมีแบบว่า5คน6คนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือหลายล้านคนมาก ที่กำลังตกที่นั่งลำบากและอาจตกมาอยู่ในระดับของความยากจนได้เช่นกันคือของเดิมอ่ะเขาก็ทำแย่อยู่แล้ว หมายถึงว่าก่อนโควิดเนี่ยประเทศของเราเนี่ยมีการท่องเที่ยวเป็นอันดับ4ของโลกนะโดยที่เราไม่ค่อยได้ทำอะไรเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานที่สะดวกสบายไม่ได้เหมือนกับประเทศที่เขาเป็นอันดับแบบใกล้เคียงกับเราหรือดีกว่าเราเนี่ยเขามีการเดินทางที่สะดวกมีระบบอะไรต่างๆที่ดีของเราไม่ได้ค่อยได้ทำแต่ว่าขนาดเป็นอันดับ4ของโลกเนี่ยคนยากจนเราก็ยังเยอะแยะ มันเป็นเพราะอะไรจากการที่เป็นอันดับ4ของโลกนี้มันไม่ได้ไปถึงคนชั้นกลางชั้นล่างมากพอหรือเปล่า แล้วก็เราต้องมาดูกันต่อไปครับนี้เขาบอกว่ายามที่ประเทศชาติกำลังยากลำบากรัฐบาลถูกสารพัดพายุโหมกระหน่ำซ้ำเติมแต่ก็ยังไม่ยอมลดวันกักตัวเนาะ เอาเข้าไปก็จะได้รู้ว่าจะทนไปได้สักแค่ไหน แค่เพียงความแข็งแกร่งในเรื่องการจัดการโควิดได้ดีที่เราชูคอมากเป็น Miss COVID Universe นี่พูดเอง <laughs> คือได้ตำแหน่ง Miss COVID ไงเลยหวงตำแหน่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ องค์การอนามัยโลกเขายกย่องเราอ่ะ คงไม่เพียงพอจะทำให้คนจนไม่เพิ่มขึ้น ครับก็อย่างที่บอกนะ จัดการโควิดได้ดีแต่ว่ากินแกลบ ก็คืออยู่ที่ความร่วมมือของคนในชาติต้องพยายามประคับประคองพาชาติไทยไปต่อให้ได้ไม่ใช่ปล่อยให้มือที่มองไม่เห็นมาสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นอย่างที่เห็นอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะนี่ไม่เกี่ยวแล้วในย่อหน้านี้คือคนที่มันทำให้แย่ลงเนี่ยไม่ใช่ใคร ก็คือคนที่ไม่ยอมให้เปิดนั่นแหละ ทั้งที่รู้อยู่ว่าจำเป็นแต่ก็ยังอ้างเรื่องโควิดต่อไปเราคงได้เห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ ก็เอาเป็นว่าข่าวในเรื่องอะไรต่างๆมันเริ่มแย่ลงเนี่ยมันจะเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะออฟเชื่อแบบนั้นนะครับแล้วเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ